สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พี่ๆทุกคนตื่นหรือยังข้าวจี่ตื่นแล้วนะฮะ ข้าวจี่ตื่นตั้งแต่ตีสี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คุณแผนเองเด้อ คุณแผนตื่นตั้งแต่ตีสี่พู้นเนาะ ไปเล่นมาแล้วเมื่อยหลาย ตอนนี้กำลังนอนพักผ่อนกายา ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่ง
ว่าไงครับ ว่าไงครับ ครับ
หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอชินจัง
ไอ้ ไอ้จินจุงเอ้ย อันนี้ชินจีชินจี ชินจีชินจีขี้เกียจ
ใช่ไหม ชินจีขี้เกียจไหม ซูโม่ ซูโม่
สวัสดีค่ะหนูเป็นน้องสาวพี่จีค่ะ ชื่อว่าซูโม่ค่ะซูโม่ยักษ์ค่ะ ซูโม่ยักษ์บ้าพลังค่ะ สวัสดีค่ะหนูเป็นหนูชื่อปีโป้ค่ะหนูเป็นลูกพ่อจีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ตัวลายวัวนี้เป็นลูกพ่อจีนะคะ ดื้อมึนซึนมากเลยค่ะเว้าก็ยากค่ะ เว้ายากปากเปียกค่ะ ลูกพ่อนี่มันเว้ายากเลยนี่ เว้ายากคือแม่มันน่ะเนี่ย พ่อมันก็บ่ได้ดื้อเด้ล่ะ จี้ก็บ่ได้ดื้อปานใดนะ แล้วลูกมันดื้อได้ไผวะ มึงมันดูมึงมันไปอยู่ซื่อๆดูอ่ะ สิอยู่ซื่อๆจังโมงนี่ ขี้ดื้อหลายเว้ย พี่ไม่ไหวแล้วนะปีโป้ เดี๋ยวจีจัดการเอง ปีโป้พี่ไม่ไหวแล้วนะ อย่า ปีโป้ พี่โมไม่ไหวแล้ว พี่ซูโม่ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอจีเบิ้งให้ไอจีเบิ้งให้
อืมไอ้สิจัดการมันให้ เอ้าแผนแผนเดินหนีทำไมล่ะ ติม
เฮ้ย นี่ นี่เดี๋ยวจะจัดการมันให้ มันบอกยากเหรอวะ ลูกไผ่วะนี่ ลูกไผ่วะ
ตื่นเช้ากันทุกตัว เดี๋ยวนอนอีกทีก็เจ็ดโมงถึงสิบโมง สิบโมงก็จะมารับไปทำงานด้วยแล้ว ที่ทำงานก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย เดินแป๊บเดียวก็ถึง พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวปฏิทินน่าจะมากลางๆเดือนนะครับ ช่วยอุดหนุนข้าวจีด้วยนะ จะได้มี มีเงินไปซื้อเตียงใหม่อีกแล้ว เตียงขาดอีกแล้ว ข้าวจี นายข้าวจีของเรา ทำเตียงขาดอีกแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย